ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะเป็นฤกษ์ดีของลูกค้านะคะ ที่จะมารับน้อง ZS ตัวนี้ไปอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไข่จะพาชมตัวรถนะคะ เตรียมความพร้อมให้กับคุณลูกค้านะคะ เช็คระบบต่างๆนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ออกรถในราคาโปรโมชั่นของเรานะคะ รับรถที่ 29,000 บาทค่ะ เดี๋ยวจะพามาตรวจสอบความเรียบร้อยรอบตัวรถนะคะ รถของเราติดกรอบป้ายพร้อมป้ายแดงให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีติดฟิล์มด้านหน้าที่ 60% นะคะ ด้านข้าง 80% คิ้วกันศาสตร์ด้านหน้า ด้านหลัง ในส่วนของด้านขวาก็คิ้วกันศาสตร์ด้านหลัง คิ้วกันศาสตร์ด้านหน้านะคะ เรียบร้อยนะคะไปก็จะเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบระบบไฟทุกดวงนะคะ ว่าทำงานปกติไหมนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในโซนของด้านหน้า จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ เปิดปกตินะคะ ไฟ daytime เปิดปกติ ไฟหน้าปกตินะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ ปกตินะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างปกตินะคะ มาดูด้านขวากันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะทำงานปกตินะคะ ไฟ daytime ค่ะ ไฟหน้าค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ปกตินะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างค่ะ ด้านท้ายนี่ไฟเป็นไฟส่วนด้านท้ายของเรานะคะ ไฟเบรกนะคะทำงานปกตินะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ปกตินะคะ ด้านตรงนี้ก็ปกตินะคะ ไฟตัดหมอกหลังของเราจะมีด้านเดียวนะคะทำงานปกตินะคะ ไฟเบรกดวงที่3ทำงานปกตินะคะ พร้อมกับไฟสองป้ายทำงานปกตินะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของไฟถอยนะคะ เมื่อเราใส่เกียร์ถอยเข้าไปเนาะ ตัวนี้จะทำงานพร้อมกับกล้องนะคะ ด้านหลังส่งสัญญาณภาพเข้าไปที่หน้าจอของผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็จะทดสอบสัญญาณกะระยะถอยหลังจะมีสัญญาณเตือนติ๊ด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 ให้คุณลูกค้านะคะ ต่อไปจะเป็นการทดสอบกุญแจรถนะคะ ว่าใช้งานปกติไหมนะคะ ตัวนี้จะมีปุ่มด้านบนจะเป็นปุ่มล็อกรถนะคะ ตรงกลางจะเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายกระโปรงนะคะตัวล่างนะคะจะเป็นปุ่มปลดล็อกนะคะ เดี๋ยวจะกดที่ตัวปลดล็อกก่อนนะคะ ปกตินะคะ ล็อกรถนะคะ ปกตินะคะ ต่อไปจะเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ กดค้างไว้นะคะ นี่คือเปิดปกตินะคะ ต่อไปจะเป็นการทดสอบระบบ Smart Entry นะคะ ว่าสามารถทำงานปกติไหม เมื่อกุญแจของเราอยู่ในกระเป๋านะคะ เราไม่จำเป็นต้องล้วงออกมานะคะ ตัวนี้จะมีปุ่ม Smart Entry จะทำงานอยู่ถ้ากุญแจอยู่ในระหว่าง 80 เซนติเมตรสามารถกดปุ่มตรงนี้เพื่อปลดล็อกรถได้เลยนะคะ ล็อกรถก็เช่นกันค่ะ เดี๋ยวจะพามาตรวจสอบความเรียบร้อยภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถของเรานะคะ เราก็จะแถมเป็นพรมปูพื้น แล้วก็ยางปูพื้นให้ลูกค้าเป็นของแท้จากทาง MG เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ต่อไปจะพามาดูชุดช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีหูลากนะคะ แล้วก็มีปั๊มลมค่ะ แล้วก็มีน้ำยานะคะ รถซิตี้คาร์ทุกวันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะไม่มียางอะไหล่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ นี่ก็ใกล้เวลาที่ลูกค้าจะมารับรถแล้วนะคะ เดี๋ยวไข่ขออนุญาตไปเตรียมความพร้อมด้านเอกสารให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ ทางโทรศัพท์ก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 092 787 5908 หรือทาง LINE นะคะ ก็จะเป็น ID LINE นะคะ okhai.kk นะคะ ลูกค้าสามารถทักมาได้เลยนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok ทางYouTube นะคะ หรือทางเพจ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us.